คิดจะไปเป็นคุณครูสระอาสระอูก็ไม่รู้หรือเป็นแอร์โฮสเตส โอ้เย่ คิดจะไปเป็นพาราดอนหรือจะไปเล่นละครหรือว่าเราจะไป
เมืองไทยสมัยเฮลบริการให้คำปรึกษาเบื้องต้นจากบัตรเมืองไทยสมัยคลับ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวที รายการแรกและรายการเดียวที่คุณจะได้พบกับ 7 เทรนเนอร์คนดัง ตัวจริงที่ทุ่มเท ซ้อมเอง สอนเอง โชว์เอง และปั้นเด็กๆ ด้วยฝีมือของพวกเขาเอง และในวันนี้ก็ถึงเวลาที่เหล่าเทรนเนอร์ทั้ง 7 ต้องกลับมารับภารกิจใหม่ ที่จะต้องปั้นฝันเด็กๆกันอีกครั้ง ซึ่งโจทย์ของสัปดาห์นี้จะเป็นเพลงลูกทุ่งที่ท้าทายความสามารถเหล่าเทรนเนอร์ในการจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ทั้งร้องทั้งเต้นร่วมกับเด็กๆ พวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหน ติดตามชมให้ได้ช่วงหน้าครับ ใหม่มาม่าโปรตีนไข่ อร่อย ได้ประโยชน์ ใหม่อีซูซุมิวเซเว่นแพลตินัมความสุขเหนือระดับกับรถอเนกประสงค์ยอดประหยัดน้ำมัน ตอนนี้เราก็มาดูการซ้อมร้องซ้อมเต้นของเทรนเนอร์อิมและน้องพอลลีนกันครับ เขาจะทำได้ดีแค่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ร้องเพลง
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ดาวมหาลัย
จนสัปดาห์นี้เป็นตอนแรกเขาเป็นลูกทุ่งเพลงดาวมหาลัยอยากจะบอกว่าไม่เคยฟังแต่ พอฟังครั้งเดียวปุ้มมันเข้าหัวเลยนะ เพลงนี้มันสนุกมันน่ารักมันใช่เลยอะเก๋มันถูกต้องอะดาวอะไรอย่างเงี้ยเอออิมชอบ
ซัมเมอร์แม่ได้ตัวกลับบ้านทำงานอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ ไปอยู่บ้านป่าบ้านดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่
สนุกนะชอบเพลงนี้แต่พอมาฟังเรื่อยๆอ้าวท่อนฮุกไม่เหมือนกันสักท่อนนักร้องนี่นะร้องไปเรื่อยๆนะไม่มีซ้ำกันเลยนะร้อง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 จนจบเพลงจบปึ้งจบไปเลย
กินกบกินถึงจริงนะไม่ใช่นูนไม่ใช่ผงอยากแก้กินไม่แต่แมงกินดี ควายเฮ้ยจะไปได้ยังไงอะ
แม่ร้องไปสองประโยค อินซะแล้วครับ
ใส่เอาตามสายเดี่ยวก็ใส่เอาตามสายเดี่ยวเกี่ยวข้าว ควายเถอะควายโอ้โหยากเลย
แม่ลิ้นพันกันซะแวว Trainer อิม
อยากจะบอกว่าเพลงนี้ทุกท่านไม่ เหมือนกันเลย
แล้วก็เหมือนกับตัวเรานั่นแหละที่เราพูดไปเรื่อยๆ
ไม่เหมือนกันนะนี่ของอีมันเพ
พาน้องท่องเที่ยวร้องไปเรื่อย
โอ้ยอยากจะบอกว่าเหนื่อยนะอิมยังบอกเลยว่านักร้องเขาหายใจทางผิวหนังหรือเปล่าเอาละทำไมจะร้องแรปได้ยาวขนาดนี้ไม่ยอมจบไม่ยอมจบจะจบก็ตอบไม่ทัน เงี้ยโอ้ my เจ้า
ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่นคนสวยอะไรก็เด่นก็เลยถูก present ให้เป็นดาวแบบ
ๆได้ยินไหมจังหวะ
ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่น
ดาวยาว
มันจะบอกว่าความเด่นดาวเด่นเน้นให้คุณฟังรู้ว่าดาวเด่น
เพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ไปคุมน้องให้ดี อีกอันหนึ่งที่เด่นๆที่นี้คือคำว่า present ให้เป็นดาวมหาลัยได้ยินไหม
ค่ะที่ถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย กลับบ้านไปคงคุยแบบนี้กับคุณพ่อไหม
พ่ออยู่ข้าวไหม
ไม่รุ่นไม่รุ่นเลยละ
แม่ถ้าทางเข้าทาง Trainer อิมนะครับสำหรับเพลงนี้ดูเป็นดาวมหาลัยจริงๆเลยครับ
สู้ๆไม่ไปก่อนนะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีจ้า นั่งก่อนนะครับเพลงดาวมหาลัยนะครับเพลงนี้เนี่ยอย่างแรกเลยจะต้อง มีสองอารมณ์ อารมณ์แอ๊บแบ๊วมากแบบไร้เดียงสาแอ๊บแบ๊วจริงๆและเป็นอารมณ์ที่ แอ๊บแตก
แอ๊บแตกเลยเหรอครับครูทันแปลว่าอะไร ดาวรักไม่ได้
แอบแตกพวกลืมกำพืชเนี่ยค่ะ พอได้เป็นดาวก็ลืมกำพืชตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มีให้แบบว่า acting เรื่องหน้าตา acting ใส่อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
พอจบตึ้ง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 ปุ๊บขอแอ๊บแบ๊วเลย คุณแม่ขายไร่ขายนา
ส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย
คราวนี้พี่ทันขอ feeling เหมือนนางเอกหนังอินเดีย
ไม่ใช่นางเอกทั่วไปด้วยนะต้องประจำหนังอินเดียด้วยอ่ะ
ดาวสวยดาวเลิศดาวเด่นคนสวยทำอะไรก็เด่น
พอเด่นเสร็จปุ๊บก็ต้องกลับมาเรียบร้อยเลย
มันเหมือนคนผีเข้าผีออกอ่ะคือแบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ้าวฉันจะดีอ้าวฉันจะร้ายอ้าวฉันจะดีอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยากนะพี่
สวยบ้างเพี้ยนบ้างแบ๊วประปรายเหมาะกับ Trainer อิมมากๆครับ
แต่ว่าอย่าลืมทุกอันเป็น point
ค่ะ
คือโจทย์ที่ต้องทำ
ต้องขึมเข้าไว้ต้องเรียบร้อยเข้าไว้นะคะ
แล้ว
แล้วกลับมาบ้าบอแล้วกลับมาจุดเดิมของมัน
ใช่
หุบเข้าหุบออกหุบเข้าหุบออกอะไรอย่างนี้นะ
โอเค
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ อะไร อ่านสิ ชื่อ
ดาวมหาลัย
อ่ะถูกต้องจากคำว่าดาวมหาลัยมั้ยจ๊ะ เป็นเพลงอีสาน
โอ้โหดูหน้าน้องพอลีสิครับอึ้งไปเลย
พูดได้บอ
กดได้เจ้า
นั่นไงได้ละ ก็โอเคครูเต่าก็สอนน้องอิมให้แบ่งวรรคตรงนี้เล่นเสียงตรงนี้อะไรตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วใจของเราเนี่ยมันมีความกังวลอีกแล้วว่า มันต้องได้จำเนื้อเพลงให้ได้ก่อนมันถึงจะสามารถเล่นเสียงได้
ได้โจทย์เพลงดาวมหาลัยค่ะก็รู้สึกว่า มันก็เร็วนะแต่ว่ามันก็เนื้อร้องตลกดีมันก็เป็นเรื่องราวไปเรื่อยๆแม่จ๋า มาเริ่มยังไงอ่ะไม่กล้า มันไม่ sensitive มันไม่ sensitive ในเรื่องนี้
น้องเขาเก่งด้านเดินแบบ เต้นได้ด้วยแต่ acting น้องอิมไม่รู้ว่าน้องพอลินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโจทย์ในวันนี้ของน้องพอลินก็คือว่า1ร้องเพลงได้แล้วยังไม่พอต้องเป็น acting ด้วยมันจะมีการเล่นละครเข้าไปในนี้
แม่ค่ะแล้วใครนะ
ว่าก็มาเรียนมหาลัย มันอยู่ในกรุงเทพมีโรซิตี้ที่ทันสมัย ดาวและดาวเด็กคนสวยทำอะไรก็เด็กเรียบร้อย
เป็นดาวมหาลัยก็ได้สอนท่าเต้นสอนแบบ สอนการร้องแบบให้ร้องมีเทคนิคตรงไหนก็สอนไปก่อนเพราะว่าเนื้อร้องเราเอาไปซ้อมก็ได้แล้วก็ท่าเต้นเขาก็สอนให้หมดเลย
5 6 7 8
ก็ในเรื่องหน้าตาที่แบบเราแบบเฉยๆไม่ได้แบบ acting อะไรมากแล้วก็เนื้อร้องก็ยังแบบจำไม่ค่อยได้ดีค่ะแต่ก็ถือว่าขั้นดีค่ะแต่ยังไม่ดีมาก
เด้อ เป็นฟาร์มานะคะว่ามันไม่ใช่พอลี
พอลีคิดว่ามันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของพอลี
โอ้โห อินสุดๆเลยครับน้องพอลิน
เพลงนี้คงไม่ซีเรียสคงให้น้องเขาร้องด้วยความสนุกซึ่ง เพลงเนี่ยมันส่งถึงความสนุกอยู่แล้วอะไรเงี้ยตอนนี้อิมรู้สึกว่าน้องเขาคือน้องของอิมอิมรักน้องอิมอยากให้น้องเขาแบบว่าสมหวังอยากให้น้องเขาเจอสิ่งดีๆอยากให้น้องเขาเป็นที่รักของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวน้องเขาก็น่ารักจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
แม่เห็นความตั้งใจของ Trainer อิมขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมต้องรอชมโชว์เพลงลูกทุ่งของน้องพอลินให้ได้นะครับสำหรับช่วงหน้ายังมีเหล่า Trainer ที่มีความตั้งใจซ้อมร้องซ้อมเต้นให้เด็กๆของพวกเขากันต่อจะเป็นคู่ไหนนั้นติดตามชมให้ได้ครับ สแน็คแจ็ค2รสใหม่เผ็ดดุ ประหยัดจริงที่เทสโก้โลตัส และแล้วก็มาถึงช่วงของ T7 Trainer พอและน้องวันใสกันครับที่ได้รับโจทย์เพลงอย่ากึดนักแต่จะว่าไปแล้วงานนี้ Trainer พอของเราน่าจะกึดนักหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
จะมาฟังเพลงนี้ครั้งแรกกับครูเต๋านะครับ
เหรอ
โอเคก็ดีใจนิดนึงที่มันโอเคมันกลับมาอยู่ในประเทศแล้วเป็นเพลงไทยอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความเป็นลูกทุ่งผมก็ไม่แน่ใจเอ๊ะวันใสเขาจะร้องได้ไหม คือผมเองโดยส่วนตัวอาจจะ เชยนิดนึงผมไม่รู้จักเพลงนี้ผมถามใครทุกคนรู้จักหมดเลยว่ามันเป็นเพลงที่ดังมากแต่ว่าโอเคแต่เพลงเป็นเพลงนี้สนุกสนุกจริงๆนะฟังแล้วผมก็ยังแบบสนุกอะ อย่าคิดนักน้องใจอย่าคิดนักใครบอกว่าฮักน้องใจอย่าฟังนะ คิดแปลว่าอะไร
อ้าว Trainer พอมีชื่อเพลงนะครับยังบ่ฮู้เลยแหละเจ้า
คิด
อ๋อก็แปลว่าคิดไง เราอย่าคิดนะอย่าคิดหนักอย่าคิดมากใช่ไหม
อ่า อ่าอย่าคิดมาก
มันเป็นเพลงของหนุ่มสาว ที่ห่างไกลตัวน้องเขามากคือเนื้อเพลงมันประมาณว่า คนร้องเป็นสาวสวย มีหนุ่มอายุน้อยกว่า มาจีบอะไรเงี้ย แบบว่าวันสาย5 ขวบไม่รู้ผมก็จะไปให้เขาอธิบายว่ายังไงว่าเวลาร้องต้องรู้สึกว่าเหมือนกับมีหนุ่มเด็กกว่ามาจีบเขายังไงก็คงจะก็เดี๋ยวต้องพยายามคิดว่าเอ๊ะเราจะไปบอกเขายังไงดีว่า เพลงนี้ควรจะร้องยังไงอะไรเงี้ยอย่ากึดลึกน้องใจอย่ากึดลึกอันทำเป็นคือบอกเอาอย่ากึดนักเหมือนร้องง่ายนะแต่พอถ้าฟังดีๆจะรู้ว่าแต่ละคำเขามีลูกเล่น มีหนักเบา มีไถมีแบบ เอาจริงๆยากเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์พี่ข้อที่หนึ่ง
ครับ
ใจแรกเนี่ยเหมือนร้อง
ธรรมดา
เอ้ยน้องชายเห็นไหมนะอย่าคิดนะแต่ว่าน้องชายอันที่สองหลักแรงขึ้นคิดนะน้องชายอันนี้ใส่อาการได้เหมือนกันคือแบบใส่อาการขี้เล่นเข้าไป
รู้สึกว่ามี
รู้สึกว่ามีรู้สึกมี
รู้สึก ว่ามี รู้สึกว่ามีคือให้สั่นหน่อย
ใช่ให้มันมีโน้ตสามตัว
มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องบีกับน้องวันนะครับวันนี้ได้เพลงอะไรเอ่ย
เราอย่าคิดนัก
โอเคคุณพอร้องเป็นไหมเพลงนี้ไม่เป็น
เพิ่งได้ยินวันนี้วันแรก
โอเค เดี๋ยวมันจะมีท่าท่อน intro นะครับ
ไปเจอครูเต๋าครูเต๋าก็บอกว่าโจทย์มาว่าต้องตรงไหนบ้างตรงไหนต้องเป๊ะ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  แล้วมาเจอครูทันสอนท่าเข้าไป ก็ เลี่ยงแล้วตั้งแต่ intro มาก็เต้นแบบเยอะมาก เยอะมากจนแบบว่า ผมว่าพอถึงวันนี้ร้องคงจำไม่ได้
1 2 3 4 5ยั้ง6 นะต้องเอียงอย่างนี้นะมาดูอีกทีนะครับ ขึ้นลงย่อล่าง
โอ้โห ย่อบนย่อล่างเอียงข้างแบบนี้ Trainer พอจะสอนน้องวันใสยังไงล่ะครับเนี่ย เอาสิครับ Trainer พอเจอท่าเต้นอย่ากึดนักนี่ เล่นเอาเครียดอยู่เหมือนกันแต่ระดับพระเอกอย่าง Trainer พอแล้วคงจะต้องงัดทุกกลเม็ดมาช่วยสอนน้องวันใสเขาแล้วล่ะครับ สู้ๆเขานะ Trainer พอ
แรกได้เพลงคิดนักอะค่ะของพี่ จำไม่ได้อะ
เพลงอะไรวันใสยังไม่รู้เลยพี่พอยังไม่ได้บอกค่ะ
เดี๋ยวพอให้ดูหน้าคนร้องเนาะ
ค่ะหนูเคยเห็นแล้ว
เคยแล้วเหรอที่แคปราชการเนี่ยนะ
เขา ใช่ค่ะเขาอยู่ ลำปาง
ก็มาถึงปุ๊บ เราก็เปิดเพลงให้เขาฟังปรากฏว่าวันใสเนี่ยเขาร้องได้อยู่แล้ว
ขายบอกว่าตั้งใจอยากฟังไหม พอพี่พอเปิดเพลงหนูก็ร้องกับเขาได้เพราะว่าตอนนั้นหนูเคยฟังเพลงนี้ เพราะว่าเป็นนมนาตาลี
เราก็เฮ้ยเราก็รู้สึกแบบเหมือนแบบโล่งใจมากเพราะว่า มันเป็นเพลงที่ยากยากเหมือนกันเพราะว่าเนื้อเนี่ยแต่ละท่อนไม่เหมือนกันเลยไม่มีร้องซ้ำเนี่ยน้อยมากอ่ะร้องกันก่อนเดี๋ยวร้องเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่พอสอนเต้นนะ
โอเค
ถ้าเต้นยากมากเลย
ฮะ
ถ้าจะร้องให้ได้ก่อนเนาะ
ไม่เอา
อ้าวงั้นวันนี้ไม่เรียนเนาะ วันนี้วันใสงอแงนิดหน่อยเขาก็ เดี๋ยวก็จะซ้อมร้องก่อนเสร็จแล้วก็ซ้อมเต้นก่อนซ้อมร้องก่อนซ้อมเต้นก่อนกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้อย่าคิดนักน้องชายอย่าคิดนัก
เอาร้องกับเขาได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ยังจำเนื้อยังไม่ได้อ่ะ
อ้าว ก็เราบอกเองนี่ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าจะอะไรกันแน่ครับจะซ้อมเต้นหรือจะซ้อมร้อง
จะซ้อมร้อง
จะซ้อมร้องใช่ไหมครับโอเคครับ
บอกว่า อย่าคิดลึกน้องชายอย่าคิดลึก
สุดท้ายตอนนี้ก็เลย ยังไม่ได้ทั้งร้องยังไม่ได้ทั้งเต้นไม่ฟังพี่พอแล้วว่าพี่พอเหนื่อยนะ เดี๋ยวจะไม่สอนแล้วนะเนี่ยอาทิตย์หน้าไม่มาแล้วนะ
ไม่เอา
จะฟังกันดีๆไหมคะ ดีๆนะโอเคนะครับ
พี่พอบอกว่าถ้า ด้วยพี่พอบอกว่าพรุ่งนี้จะไม่มาสอนแล้วหนูก็เลยตั้งใจ
ฉันทำเป็นคือ
จะทำเป็น บอกเอาอย่าเกิดนะ
เราอย่าคิดนะถูกต้องเก่งมากที่ครูเต๋าเขาฝากมานะครับก็คือว่าคำว่าน้องจายใช่ไหมครับน้องจายจะร้อง3 ทีใช่ไหมครับ
พี่บอกว่าตรงนี้ต้องเสียงสูงเสียงต่ำอะค่ะตอนนี้
ใจแรกก็ร้องธรรมดาใจสองก็สนุกขึ้นสนุกขึ้น
แล้วใจสามก็สนุกบ้า
สนุกสนุกสนุกมากแล้วกันนะไม่บ้าแล้วกันเนาะ อันดับแรกคงจะให้เราจำเนื้อให้ได้ก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยจำท่าเต้นให้ได้ บอกให้ไหมรู้ไหมว่าทำไมคราวก่อนเราแพ้รู้ไหมครับเพราะว่าเราร้องไม่ถูก
ไม่รู้
ไม่ครบที่คุณครูเขาสั่งไว้ไงครับอย่างวันนี้คุณครูก็ให้มา4ที่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องร้องให้ได้ตามที่คุณครูเขาบอกใช่ไหมครับอย่างเช่นน้องจายใช่ไหมครับหรือว่า
น้ำตาล
หน้าตาดีนี่ก็2ใช่ไหมครับเอาเทแค่แต่พี่
ก็สาม
อันสุดท้ายที่4นะครับก็รู้สึกว่ามี
อย่ากึดนึกน้องใจอย่ากึดนึกฉันทำเป็นคือก็เอาอย่ากึดนัก
อย่าคิดลึกน้องใจอย่าคิดลึก
อ้าวที่ร้องได้เพราะว่าวันสายแอบมองรอดนิ้วหรือเปล่าครับเนี่ย
เต้นก็พอได้ค่ะแต่ พี่บอบอกว่าต้องซ้อมให้เยอะๆกว่านี้
ผิดข้างเอาไป ขวาชุบ ป้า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  ใจ อย่าคิดนะ วันใสครับสัปดาห์นี้ท้าทายเหมือนเดิมแต่เชื่อว่า ไม่ยากเกินความสามารถของวันใสครับ รับรองว่าจะต้องออกมาน่ารักแน่ๆเลย
ต้องมั่นใจค่ะว่าเราต้องทำได้
ขอเอาใจช่วย Trainer ทุกคนจากใจจริงด้วยนะครับที่ทั้งทุ่มเทปลุกปั้นความฝันของเด็กๆได้อย่างเต็มที่จริงๆเพราะความฝันของเด็กๆก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ความฝันของผู้ใหญ่เช่นกันว่าไหมครับคุณผู้ชม
มาตอบถึงบอกให้ไกลให้
สำหรับวันพรุ่งนี้ติดตามชมการซ้อมของตัวเต็งอย่าง T5 Trainer บอยและน้องแจนกับความสนุกสนานในการซ้อมของ Trainer ก้องและน้องพอตเตอร์ใน2ช่วงเวลาคือทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ 5:30 นและติดตามชมไฮไลท์เวลาเที่ยงคืน 15นะครับ
ไม่ให้ได้ยินปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
Have a good dream.